อันนี้ถ่ายแบบ วางเอ่อ ตั้งกล้องแบบปกตินะถ่าย คือไม่ได้กลับกล้องลงล่าง เนี่ยมัน ภาพก็จะออกมาอย่างนี้แล้วครับ มันอยู่ที่มุมกระทบของแสงด้วยนะฮะ ภาพออกมาจะ คมชัดหรือไม่ค่อยเนี่ยเนี่ยดู ละเนี่ยมุมเนี้ยดูดิเอาเพื่อน หน้าจอมันจะเปลี่ยนสีไปแล้วเห็นป่ะเพราะว่ากล้องมันจะปรับสี ปรับสีปรับความคมชัดให้เราโดยอัตโนมัติเลย เนี่ยทีนี้เราจะหัน หันมาทาง แสงอาทิตย์ฮะสังเกตไหมครับ ว่าสีมันจะเปลี่ยนไปละ คืออยู่ที่การตั้งค่าของเราไงเราตั้งค่ากล้อง ให้มันปรับแสง ให้โดยอัตโนมัติ กล้องมันก็จะปรับแสงให้เรา ดูอัตโนมัติเหมือนกัน โอเคนะครับ นี่อีกคลิปหนึ่ง นะพอ พอหันมาทางนี้ หน้าจอสีเปลี่ยนไปเลย <laughs> เปลี่ยนไปคนละแบบเลยเห็นไหม อันนี้ถ่ายแบบธรรมดานะครับผมไม่ได้ตั้งกล้อง ไม่ได้กลับกล้องลงล่างพูดผิด